ขอสวัสดีเจ้า เจ้าก็นางศรีพรรณ บ้านสระเจ้าการแก้ปัญหาครัวเรือนยากจนในของข้าเจ้าก็คือว่าการทำมาหากินการปลูกผักสวนครัวนะเจ้าด้วยตนเองแล้วก็เลี้ยงป่า เลี้ยงป่า แล้วก็ ทำข้าวโพด นะเจ้าทำข้าวโพด รับจ้างทั่วไปนะเจ้าการรับจ้างทั่วไปก็คือรับจ้างตี รับจ้างในในหมู่บ้านนะเจ้าการรับรับจ้างทุกอย่างในหมู่บ้านแต่รับจ้างการซักผ้า ซักผ้ารีดผ้า รับทุกอย่าง แล้วก็การแก้ปัญหาคนเรียนยากจนก็ก็ทำด้วยทำด้วยใจนะเจ้าถ้าหากบ่ทำด้วยใจแล้วฉะนั้นคนเรียนยากจนของเฮาเนี่ยจะแก้ปัญหาบ่ได้นะเจ้า การการแก้ปัญหา เพราะว่าคนเรียนของตัวเก่าคนเรียนของคนอื่นยังยังยังบ่ตันเตียนนะเจ้าคือแก้ปัญหานี้ต้องแก้ปัญหาความเรียนของตัวเก่าไปก่อนนะเจ้า เจ้าก็คงก็คงมีแต่เอ๊ะนะเจ้า